โรงเรียนมาลีวิทยานนทบุรี ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์ คุณครูผู้สอนทีโชคครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ
สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์อีกครั้ง พบกับทีโชคนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในรายวิชาภาษาอังกฤษหน่วยการเรียนรู้ที่ หก นะครับ ในเรื่องของ I do my homework at seven thirty p m นะครับ เนื้อหาจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเวลานะครับ เวลาภาษาอังกฤษเรียกว่า time T I M E time เวลานะครับ นักเรียนมาดูนาฬิกาเรือนแรกเลยนะครับ นักเรียนเห็นเข็มสั้นไหมครับ เข็มสั้นคือเข็มที่ใช้บอกอะไรครับ บอกชั่วโมงนะครับ และเข็มยาวกว่าเข็มสั้น ก็คือใช้บอกนาที และบางเรือนนะครับก็จะมีอีกหนึ่งเข็มนะครับที่ยาวที่สุดนะครับ อาจจะเป็นสีแดงก็ได้นะครับ ใช้บอกวินาทีนะครับ ในตัวอย่างตรงนี้นะครับ มีแค่ สอง เข็มใช่ไหมครับ คือเข็มชั่วโมงและเข็มนาทีนะครับ นักเรียนมาดูเข็มสั้นนะครับ ชี้ไปที่เลข เก้า เข็มยาวชี้ไปที่เลข สิบสอง นั่นแสดงว่า เก้าโมงตรงนะครับ เมื่อนักเรียนต้องการพูดเป็นภาษาอังกฤษ นักเรียนสามารถพูดได้ว่า nine o'clock nine o'clock นักเรียนสะกดตาม teacher นะครับ N I N E O C L O C K nine o'clock เก้านาฬิกาตรง นักเรียนมาดูเรือนที่สองนะครับ เข็มสั้นชี้ไปที่เลข เก้า เข็มยาวชี้ไปที่เลข หนึ่ง นะครับ เข็มยาวคือเข็มอะไรครับ เข็มนาทีใช่ไหมครับ นักเรียนก็สามารถนับได้เลยครับว่า หนึ่ง นาที สอง นาที สาม นาที สี่ นาที ห้า นาทีนะครับ นักเรียนมาดูนาฬิกาเรือนที่สองนะครับ นักเรียนสังเกตนะครับว่าเข็มสั้นชี้ไปที่เลข เก้า เข็มยาวหรือเข็มนาทีชี้ไปที่เลข หนึ่ง นะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาตรงนี้คือ เก้านาฬิกาห้านาที ห้า นาทียังไงครับ นักเรียนก็นับเลย หนึ่ง นาที สอง นาที สาม นาที สี่ นาที และ ห้า นาทีนะครับ เมื่อนักเรียนต้องการพูดเป็นภาษาอังกฤษ นักเรียนสามารถพูดได้ว่า nine oh five nine oh five นักเรียนสะกดตาม teacher นะครับ N I N E O H F I V E nine oh five เก้านาฬิกาห้านาทีนะครับ ต่อมาครับนักเรียนมาดูตัวอย่างนาฬิกาเรือนที่สามนะครับ นักเรียนสังเกตที่เข็มสั้นนะครับ ชี้ไปที่เลขเก้า เข็มยาวชี้ไปที่เลขสอง ดังนั้นเวลาตรงนี้บอกเวลาอยู่ที่ เก้านาฬิกาสิบนาทีใช่ไหมครับ เมื่อนักเรียนต้องการพูดเป็นภาษาอังกฤษนักเรียนสามารถพูดได้ว่า nine ten nine ten นักเรียนสะกดตาม teacher นะครับ N I N E T E N nine ten เก้านาฬิกาสิบนาทีนะครับ ต่อมาครับนักเรียนมาดูตัวอย่างนาฬิกาเรือนที่สี่นะครับ นักเรียนดูเข็มสั้นนะครับ ยังชี้อยู่ที่เลขเก้านะครับ เพราะว่ายังไม่ถึงเลขสิบนะครับ อ่า และเข็มนาทีชี้ไปที่เลขสาม ดังนั้นเวลาตรงนี้คือ เก้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ นักเรียนสามารถนับจากตรงนี้ได้เลยครับ เลขหนึ่ง ห้านาที เลขสอง สิบนาที และเลขสาม สิบห้านาที เมื่อนักเรียนต้องการพูดเป็นภาษาอังกฤษ นักเรียนสามารถพูดได้ว่า nine fifteen nine fifteen นักเรียนสะกดตาม teacher นะครับ N I N E F I F T E E N nine fifteen เก้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ต่อมานะครับ นักเรียนมาดูนาฬิกาเรือนที่ห้านะครับ นักเรียนดูเข็มสั้นนะครับ อ่า เข็มสั้นยังไม่ถึงเลขสิบ ดังนั้นยังเป็นเก้านาฬิกาอยู่นะครับ อ่า เรามาดูเข็มนาทีเลยนะครับว่ากี่นาที นักเรียนก็นับเลยครับ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ ดังนั้นนะครับ เวลาตรงนี้คือ เก้านาฬิกาสามสิบนาที ถ้านักเรียนต้องการพูดเป็นภาษาอังกฤษ นักเรียนสามารถพูดได้ว่า nine thirty nine thirty นักเรียนสะกดตาม teacher นะครับ N I N E T H I R T Y nine thirty เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ต่อมาครับนักเรียนมาดูนาฬิกาเรือนที่หกนะครับ นักเรียนดูเข็มสั้นครับ ถึงเลขสิบหรือยัง ยังใช่ไหมครับ ดังนั้นยังเป็นเก้านาฬิกาอยู่นะครับ นักเรียนมาดูเข็มนาทีครับ ชี้ไปที่เลขเก้ากี่นาทีเอ่ย ถ้านักเรียนไม่รู้นักเรียนมานับเลยครับ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ถูกไหมครับ ดังนั้นเวลาตรงนี้คือ เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที เมื่อนักเรียนต้องการพูดเป็นภาษาอังกฤษ นักเรียนสามารถพูดได้ว่า nine forty-five nine forty-five นักเรียนสะกดตาม teacher นะครับ N I N E F O R T Y F I V E nine forty-five นะครับ ต่อมาครับนักเรียนมาดูรูปประโยคนะครับ นักเรียนดูประโยคคำถามนะครับ เขาถามว่า What time is it? What time is it? เวลาเท่าไหร่นะครับ นักเรียนสามารถใช้ประโยคนี้ถามคุณพ่อ คุณแม่ คุณครูนะครับ หรือว่าเพื่อนๆได้นะครับ เมื่อนักเรียนต้องการทราบเวลานะครับ นักเรียนก็สามารถพูดได้ว่า What time is it? นะครับ เมื่อนักเรียนถามเพื่อนนะครับว่า What time is it? เพื่อนนักเรียนก็จะตอบว่า It's ten ten หรือ It is ten ten ก็ได้นะครับ สรุปนะครับนักเรียนเข็มสั้นคือเข็มบอกชั่วโมง และเข็มยาวกว่าเข็มสั้นคือเข็มบอกนาที และเข็มยาวที่สุดนะครับ ใช้บอกวินาทีนะครับ ยังไง teacher อยากจะให้นักเรียนนะครับ ฝึกใช้ประโยคตรงนี้ หรือนักเรียนอาจจะเอาประโยคตรงนี้นะครับ ไปถามคุณพ่อคุณแม่ได้นะครับ หรือว่าโทรไปหาเพื่อนของนักเรียนเองก็ได้นะครับ What time is it? อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ต่อมาครับเรามาดูกิจกรรมนะครับ teacher ก็มีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะครับ นักเรียนดูตัวเลขตรงนี้เลยนะครับอ่าเขาจะให้เราพูดนะครับ อย่างเช่นเลข สามสิบ ใช่ไหมครับ thirty สามสิบเอ็ด thirty-one สามสิบสอง thirty-two สามสิบสาม thirty-three สามสิบสี่ thirty-four สามสิบห้า thirty-five สี่สิบ forty สี่สิบหก forty-six สี่สิบเจ็ด forty-seven สี่สิบแปด forty-eight สี่สิบเก้า forty-nine และ ห้าสิบ fifty นักเรียนสามารถฝึกพูดบ่อยๆนะครับ นักเรียนก็จะชินและสามารถนำไปพูดในชีวิตประจำวันได้แน่นอนครับ และสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้นะครับ teacher จะมอบหมายงานให้นักเรียนนะครับ teacher จะให้นักเรียนบอกเวลานะครับ teacher จะขึ้นรูปนาฬิกาตรงนี้ให้นะครับ นักเรียนบอกเวลา teacher เป็นภาษาอังกฤษนะครับ และนักเรียนส่งงานตรงเวลาด้วยนะครับ และอย่าลืมระบุชื่อนามสกุลเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ teacher จะได้ตรวจและเช็คงานให้นักเรียนได้อย่างถูกต้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ